สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีตอนเช้านะ ประมาณ 6:20 นาทีที่ทิฟฟี่มา วันนี้วันที่ 12 ค่ะ เมษายน 2564 นะ สวัสดีล่วงหน้าปีใหม่ไทยด้วยค่ะ พรุ่งนี้ 13 เมษายนนะ สงกรานต์แล้ว เราอยู่บ้านเราไม่ได้ไปเที่ยวนะ เอาค่ะ เดี๋ยวทิฟฟี่จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดเลย ไปเลยจ้า มาค่ะทุกคนเก็บเห็ดกัน ทิฟฟี่เห็นไว้แล้วนะ ตั้งแต่ 2 คืนแล้วค่ะทุกคนที่ทิฟฟี่เห็นไว้นะ น้องมาตรงนี้ลูก มานั่งไฟนี้ แต่ว่าเพิ่งได้เก็บวันนี้ เพราะว่ามันพอดีวันนี้นะ มันยังเล็กอยู่ ทิฟฟี่ก็เลยไม่เก็บ นี่ทุกคนเห็ดในสวนปาล์ม
ได้
คนก็หากันเยอะนะ แต่ว่าดีอยู่ในนี่คือยังเหลืออยู่ ที่ทิฟฟี่จะปิดปิดไว้นะ คนก็เอานะ เขาไม่เกี่ยวหรอกว่าใครปิดไว้ เขาก็คงว่าเห็ดไม่ใช่ของใคร นี่จ้า เดี๋ยวทิฟฟี่พาทุกคนมาแลใกล้ๆ ว่าเนาะ มาค่ะ มาดูใกล้ๆ กัน อ่ะ น้องขยับไปหน่อยครับ เดี๋ยวโดนมีด โอเค เนี่ยแม่ทำให้ตั้งแต่น้องเก็บใส่ในนี้เลย เอาดินออกเลย มา
โอ้โห
ดอกสวยอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ ไว้ถ้าเล็กเกินทิฟฟี่ก็ไม่อยากเก็บนะ เหมือนคลิปแรกที่ลงเมื่อวานไม่อยากเก็บเลย แต่ก็ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าสวนปาล์มสวนนั่นคือคนหากันเยอะ จริงๆ อยากเก็บไว้ให้ได้ดอกเท่าเนี้ยค่ะ เวลาแกงมันจะได้เนื้อนะ แต่ก็หรอยด้วย อันนู้นคือว่าเล็กมากเลย นี่ เดี๋ยวแม่ให้ทุกคนเลย นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยนะ นี่
แม่ก็ไปตกใจ
ที่ใต้กิโลละ 200 บาทค่ะ แบบนี้แถวบ้านนะ ถ้าขายแถวบ้าน กิโลละ 200 อุ๊ด น้องเอาดินออกด้วยเหรอ
แม่ไปดูนี่
เดี๋ยว เพราะว่ายามเห็ดค่ะ เห็ดเงาะนี่พี่เห็ดขาซิ่งเลยนะทิฟฟี่ หาแต่เห็ด
เราก็จำได้ไป
แฮม ขออภัยด้วยนะครับ
ว้า
เอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มากครับ ดอกนี้
มันดินดินแข็ง
ครับ น้องเอาดินออกด้วยลูก
มันออกเอง เอา อ้วน
ดอกนี้อ้วนมากเลยครับ ใหญ่เลย
เหมือนดอกเมื่อกี้เลย
ครับ เอาให้เพื่อนๆดูก่อนครับ นี่ เดี๋ยวทิฟฟี่เทียบกับมือ อ้วนใหญ่มากเลย
อันเล็กมาก
ครับ เดี๋ยวเอามือออกก่อนครับ เดี๋ยวโดนมีด ให้แม่ทำให้เสร็จก่อนนึง น้องต่อหยิบนะ เอา หยิบเลย
เราขอยก
อย่าเพิ่งเอามือเข้ามา ไม่ต้องเอามา มาตรงนี้มา นั่น นั่น หมดไปเลยลูก หมด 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 โอ้ หมด หมดจากยานเลย เอา เดี๋ยวแม่ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ให้น้องเก็บตรงนั้นไม่มีมด ตรงนี้มดเป็นยานเลย
แม่น้องอยากเก็บดอกเล็ก
น้องอย่าบังเพื่อนๆนะลูก ให้พี่ป้าน้าอาแลกัน น้องถอยไปยืนตรงนู้นเร็ว
แม่ครับ น้องอยากเก็บดอกเล็กในนี่
น้อยยัง เดี๋ยวตา เดี๋ยว
ในคูนหวาน
เดี๋ยวแม่เก็บตรงนี้ก่อน ถึงเดี๋ยวแม่ให้น้องเก็บนะ
น้องชอบอันเล็ก
จริง
มันคนอาหาร มันไม่
โอ้ย หมด
หมด
ครับ
ครับ
เอากล้องมาใส่ เอาน้องหยิบใส่กล่องไป เดี๋ยวน้องไปหยิบใส่กล่องไป ไปหยิบใส่สีใส่เลย
เอาหมด
เดี๋ยวแม่หยิบใส่เองนะค่ะนั้น
แม่ ครับ แม่ครับ นี่เห็นอันเล็กกัน
ค่ะ
วัวมันเล็ก
มาเก็บใกล้ๆกันเลยจ้า เอาดินออกก่อนครับ
แม่คุด
น้องเอาไปใส่ในกล่องเลยครับ
แม่คุดต่างคนมันไม่ แม่คุดต่างนี่มันไม่
ครับ
เดี๋ยวคุดแต่หนูอยากให้มันยาวขึ้น
มันยาวไม่ขึ้นนะลูกดินมันแข็งแข็งแน่นๆ เอาอันเดียวก็ลูก เอามืออ้อริว เอาไปใส่กล่องเลย เดี๋ยวตุกมีได้แม่ทำให้เสร็จก่อน
จะจริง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 เอ้ยดอกแรกหนาว เอาดินออกก่อน
ได้ ครับ
ไม่ได้หรอก
แค่เหรอ
แค่
เอาโคนมันอยู่ฝั่งนู้น เอาน้องเอาอันนี้ก่อนนะ
แม่อันนี้หนาวมาก
ไม่รู้เดี๋ยวไม่ต้องแหลกก่อน เอาหยิบเลย
แต่ว่ามันหนาวนะ มันไม่ใช่สีขาว ไม่ แม่อยากพูดทุกคน น้องอยากให้มันยาว
มันไม่ยาวได้อะลูกดินมันแข็ง
ไม่ดินแก้
ดินมันแข็งมันจะเป็นเอาลองโยะเลยนะเพื่อที่ขึ้น อุ้ยขึ้นจริงๆด้วยทุกคน ตั้งนี่ไม่ได้ลองโยะเลย เอาลองโยะแล้ว แม่ว่าดินแข็งวู้ตายเสียได้หมดเลยกันนั่นที่ทำมาเร็วทุกคน
ไม่ยาก
อุ้ย ไม่ได้ค่ะอันนี้
ไม่ยาก
เลือแต่หัว เลือแต่หัว เดี๋ยวลงไปอันนู้นดูนะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เก่ง
อุ้ยได้ทุกคนได้ โอ้ ไปอันนู้นต่อค่ะ
ไม่ได้
อุ้ยตายแล้วแม่อดราใช้มีดเสียได้มากเลยทุกคนทิฟฟี่ใช้มีดเสียนะ ไม่รู้ว่ามันดึงออก ต้องให้นงนะว่าโบะนะ เดี๋ยวไปเลโดต่อไปกันจ้า เดี๋ยวเรามาเลโดนี้กันนะออกไหม อุ้ยไม่ออกขาแข้ง อันนี้แล้วอุ้ยหลุดเลย บางทีมันออกบางทีก็ไม่ออกนะคะ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ได้ยาวนิดนึง ค่ะทุกคนทิฟฟี่กาเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะเห็ดที่เราได้ทั้งหมดนะ นี่จ้า ดอกสวยๆใหญ่ๆนะอ้วนๆก็มีหลายดอกอยู่ นี่ค่ะ เอาค่ะกันนั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของทิฟฟี่ด้วยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายทุกคนเร็วลูก เก่งมาก